ครับวันนี้ครับได้มาสัมภาษณ์คุณยายครับ คุณยายอีหยังครับผม
ยายภาษีจ้า
ยายภาษี
จ้า
อยู่บ้านใดนะครับ
อยู่บ้านโคกเจริญจ้า
โคกเจริญอำเภอชานุมาน
อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ
ครับ ครับแต่ก่อนคุณยายเป็นอีหยังมาก่อนครับ
แต่ก่อนคุณยายเป็นวิงเป็นเวียนปวดเข่าเมาหัว
เป็นมาหลายปีแล้วบ่ครับ
เป็นมาหลายปีแล้ว
ทรมานบ่คุณยาย
ทรมานลำบากลำคาญแล้วไปไสก็บ่ได้ไปไสก็บ่ได้ไปหาอยู่มุกก็ไป
ไปโรงพยาบาลไปคลินิกบ่
ไปอัน อินเตอร์
โอ้ไปโรงพยาบาลอินเตอร์นะครับ
ไปอินเตอร์เพิ่น
อาการก็ดีขึ้นบ่ อาการที่ไปแล้ว
บ่ดีขึ้น
ก็เป็นคือเก่าเนาะ
เป็นคือเก่ายังหนักยังนองคือเก่าอยู่ยังวิงยังเวียนคือเก่า
ครับ แต่คุณแม่มากินเสริมอาหาร Happy One กินไปกี่กล่องแล้วคุณแม่
กินไปหมด สองกล่องกับแผงแผงนี่บ่ทันได้หมด
สอง ครับ อาการที่ว่าเป็น
อาการดีขึ้น
อาการที่วิงเวียนก็ดีขึ้น
วิงเวียนก็ดีขึ้น มันบ่ได้เป็นวิงเป็นเวียนเสมอนี่
อาการที่เป็นก็บ่เป็นคือเก่าเนาะ
บ่เป็นคือเก่า
คุณยายว่าอาการที่เป็นคุณยายว่าหายบ่
หายอยู่
หายเนาะครับ
จ้า
อันนี้ให้คุณยายฝากบอกคนกำลังติดตามนะครับว่า ถ้าผู้ใดเป็นคือคุณยายนี่ให้มากิน Happy One เด้อฝากบอกหนะครับ
คันไผเป็นวิงเป็นเวียนคือคุณยายนี่ให้มากินแฮปปี้วันเด้อมันจึงหาย
ครับ อาการคุณยายก็คือการดีขึ้นนะครับเนาะ
ดีขึ้นจ้า
ครับครับขอบคุณหลายๆนะคุณยาย
จ้า
ครับ วันนี้ครับเดี๋ยวมาติดตามผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Happy One นะครับ ขออนุญาตนะครับ คุณยายชื่อหยังนะครับ
คุณยายชื่อผ้าสีจ้า
คุณยายภาษี
จ้า
อยู่บ้านหยังนะครับ
อยู่บ้านโคกเจริญจ้า
บ้านโคกเจริญอำเภอหยังยาย อำเภอชานุมานบ่
อำเภอชานุมาน
จังหวัดอำนาจเจริญ
จังหวัดอำนาจเจริญจ้า
ครับแต่ก่อนนี่คุณยายมีอาการเป็นแบบไหนนะครับ
แต่ก่อน ยายเป็นวิ่งเป็นเวียน กินยาแฮปปี้วันแล้วเพิ่นแล้ว คอยเศร้ามาคอยเศร้ามา
ก็ดีขึ้นนะครับ
ซุมื้อซุเว็นแล้วก็มีอาการดีขึ้น
คุณยายกินหมดกี่กล่องอะนะ
กิน กินหมดสามกล่องจ้า
สามกล่องนะอาการที่ว่า
จ้า
วิงเวียนปวดหัวโมเก่าเนี่ย
วิงเวียนยายก็เศร้า
กะบ่มีอีกบ่
บ่มีจ้า
ครับ ให้คุณยายฝาก สำหรับผู้ติดตามวิดีโอนะครับ ฝากบอกเนี่ย
คันไผอยากเศร้าก็ให้กินเด้อแฮปปี้วันดีแท้ๆดีคือยายกินนี่ยายก็เศร้าแล้วเศร้าย้อนแฮปปี้วันนี่ล่ะ ไปไสมาไสก็ได้ไปสอนไปสาได้เบิดซุมื้อนี่
คุณยายอายุเท่าไหร่ตอนนี้ อายุ
อายุ77 ปี
77 ปีบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ยังแข็งแรงเนี่ย ครับผม ขออนุญาตคุณยายให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับ เด้อ
จ้า